เอาละค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม LIFE Gallery อีกเช่นเคยนะคะและวันนี้นะคะเป็น part สุดท้ายนะคะเป็น part ที่เจ็ดเนาะที่เราจะมาเล่นเกมนี้กัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นบทที่สี่กันเลยดีกว่า บทที่สี่เนี่ยมินดูมาคร่าวๆแล้วนะคะมันมีด่านค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเลยในการเล่นหรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะบทที่สี่แกว่งไกวค่ะ การรวมตัว ดูเหมือนว่าเปิดมาบทที่สี่ด่านแรกเนี่ยก็จะเจอน้องแมงมุม ซึ่งเราสามารถกดค้างไปที่ตัวน้องได้เนี่ยน้องมีสี่ขาและแปดตา ซึ่งพอกดค้างไปที่ตัวน้องแล้วก็จะมีใยแมงมุมนะคะถูกพ่นออกมาจากก้นน้องนั่นเอง แต่มินไม่รู้นะคะว่าเราจะต้องกดค้างไปที่ตัวน้องนานเท่าไหร่ อันนี้น่าจะยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามากดต่อไปเรื่อยๆกันเลยดีกว่า ได้ยังเนาะน่าจะได้แล้วนะคะเพราะว่ามันไม่ขยายใหญ่ขึ้นแล้ว โอเคค่ะได้แล้วต่อมานะคะ puzzle ต่อไปมีจุดสีแดงๆกระพริบอยู่ค่ะตามจุดวงกลมต่างๆนะคะของใยแมงมุมเนาะแต่อันนี้เดี๋ยวนะมินกดไปที่สีแดงซ้ำๆนะคะแต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเดี๋ยวมินจะลองกดตามปุ่มสีแดงๆนะคะที่มีการกระพริบอยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะมินว่ามินเริ่มจับจุดได้แล้วค่ะมินมินกดปุ่มสีแดงนะคะที่มันกระพริบอยู่ตั้งนานนะคะสรุปคือเราต้องกดปุ่มที่อยู่ตรงกันข้ามเนี่ยกับปุ่มที่กำลังกระพริบอยู่ถึงจะได้แบบนี้เลยเนาะต่อมาก็วิมีผีเสื้อนะคะบินเข้ามาติดตรงใยแมงมุมของเราด้วยนะติดเข้ามาตัวหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็มีผีเสื้อบินว่อนอยู่เต็มไปหมดเลยหรือว่าเราอ๋อเราสามารถขยับใยแมงมุมได้เนาะมินว่าน่าจะใกล้แล้วนะคะน่าจะใกล้จับผีเสื้อได้หมดแล้วเนาะเพราะว่ามันเริ่มน้อยลงแล้วเนี่ยหลังจากที่พยายามตามจับผีเสื้อมาเป็นระยะเวลาหลายนาทีในที่สุดก็ได้แล้วค่ะกว่าจะได้เหมือนแมลงเม่าบินเข้ากองไฟเก่าไปใหม่มาเดี๋ยวนะเก่าไปใหม่มานี่อ๋อมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีน้องแขนเดียวเนี่ยแต่น้องแขนเดียวทำไมมีสองแขนแต่ว่ามีสองตาคิดว่าน่าจะเป็นน้องแขนเดียวนะคะเอานุ่นออกจากเอ่อพุงของตุ๊กตาแล้วก็ใส่ผีเสื้อนะคะเข้าไปในตัวตุ๊กตาแทนแล้วก็เย็บปิดเรียบร้อยค่ะยังไงต่อเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ลูกตาหายไปข้างหนึ่งนะคะ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นน้องตาเดียวที่มาแทนที่น้องแขนเดียวหรือเปล่า เอาออกมาแล้วเติมเข้าไป อันนี้มินไม่แน่ใจเลยนะคะ บ้านแสนสุข มีวงกลมนะคะ คล้ายๆกับพิซซ่าเลยเด้นี่ มีวงกลมสีแดงกับสีม่วงนะคะ โอเคค่ะ เราสามารถกดค้างไว้แล้วก็ลากนะคะ ตามวงกลมที่มีอยู่เลย แล้วก็จะได้แบบนี้ ดูเหมือนว่าจะยังไม่หมดนะคะ เราก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ กับสีเหลืองแล้วก็สีเขียวก็จะมีวิปครีมโผล่ขึ้นมาตรงกลาง ยังไม่หมดนะคะ คราวนี้เป็นสีม่วงกับสีส้มเนาะ สีส้มนี่คล้ายคุกกี้เลยนะคะ แล้วก็มีวิปครีมตรงกลาง ได้ไหม ได้เนี่ยมีพ่อแม่แล้วก็มีน้อง ตาเดียวนะคะ ซึ่งน้องตาเดียวเนี่ยก็ถือส้อมกับมีด โอเค เราสามารถที่จะเอาของกินโปะหน้าของคนทั้งสามคนได้นะ ความรู้สึกของความสุขเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้อาจจะเป็นเสียงในหัวของน้องตาเดียวนะคะ ต่อมาเป็นนิสัยของแม่ค่ะ คราวนี้นะคะไม่ใช่ดอกไม้แบบ part ก่อนๆแล้ว แต่ว่าเป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ คล้ายๆกับหอยเนาะ แต่น่าจะเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์หรือไม่ อันนี้เบนก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้จริงๆ โอเคค่ะ เราต้อง กดไปที่ตัวหอยแต่ละสีนะคะ ตามตาดำของคุณแม่นะคะ ที่มองไปตามหอยสีนั้นๆ เธอไม่หันกลับไปมองดอกไม้ที่เธอเก็บมาอีกต่อไป เหมือนว่าคุณแม่เนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ กับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรทึกๆนั้นละมั้ง มาดูกันที่ด่านต่อไปดีกว่าค่ะ เป็นนิสัยของพ่อเนาะ นิสัยของพ่อโอเคค่ะ ก็เหมือนกับ part แรกเลยนะคะ ที่เราเคยเล่นกันไป แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดนะคะ ซึ่งมินก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเนาะ ที่มีหลายๆตานะคะ แล้วก็มียึกยือยึกยือนะคะ โผล่ออกมาจากตัวน้อง และคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวโยงกับ ไปของคุณพ่อนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับไอ้ขีดขีดสี่ขีดข้างล่าง เอ้ย มิ้นหยิบมาผิดนะคะ มิ้นหยิบ น้องตัวที่มียึกยืออันเดียวมาใส่ไปเนาะ เอ่มสามกับหนึ่งโอเค น้องตรงกลางนะคะ มีสามยึกยือกับหนึ่งยึกยือ เดี๋ยวเราลองตำแล้วก็ใส่ลงไปในไปได้ด้วยนะคะ ไปเปลี่ยนแล้วค่ะ ครั้งนี้นะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ มีแปดอันค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจับยำๆรวมกันเพื่อให้ได้แปดอัน แล้วก็ใส่ลงไปในไป เปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยน มิ้นหยิบผิดอันนะคะ อันนี้มันเจ็ดนะคะ จริงๆต้องเป็นแปดเอ้ย เดี๋ยวนะ มัน มัน มันก็แปดถูกแล้วนะ หรือว่ายึกยืออาจจะต้องเป็นแปดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงจะ ถึงจะผ่าน โอเค เดี๋ยวเราลองอีกสักรอบนะคะ กับน้องห้ายึกยือกับน้องสามยึกยือเนาะ ได้ไหม เปลี่ยนหรือไม่ เปลี่ยนนะคะคราวนี้เป็นน้องหนึ่งยึกยือ เดี๋ยวเราตำเสร็จแล้วก็จับน้องนะคะใส่ลงไปในไปกันเลยดีกว่า เรียบร้อยค่ะ คราวนี้เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดก็เป็นน้องจานอันแรกสุดแล้วก็อันที่สาม อ้าว มิ้น มิ้นหยิบผิดจานค่ะ จริงๆต้องเป็นจานแรกนะคะ กับจานที่สองเนาะ ถึงจะได้เจ็ดอัน โอเคค่ะ เราจับน้องยึกยือนะคะ เจ็ดอันมาตำยำรวมกัน แล้วก็ใส่ลงไปในไป เรียบร้อยแล้วค่ะ เราผ่าน puzzle นี้แล้ว เขาไม่สูบบุหรี่ที่เขาชอบอีกต่อไป อ๋อ คุณพ่อไม่สูบบุหรี่ที่ตัวเองชอบอีกต่อไป คุณแม่ก็ ไม่ใส่หน้ากากอันเดิมที่ตัวเองชอบอีกต่อไป อันนี้เป็นรูปถ่ายครอบครัวนะคะ เป็นคล้ายๆกับ puzzle ก่อนๆเลยที่มิ้นเคยเล่นไปนะคะ ถ้ามีใครได้ดูเนาะ ไอ้สีเหลืองๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถปรับความชัดได้ค่ะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังไม่ชัดมาก แต่มิ้นขอลองปรับอีกสักนิดนึง โอเคได้แล้ว แล้วก็ ไปปรับเลนกันต่อนะคะ ให้มันได้แบบว่าสีที่ละมุนตุ้นมากที่สุด ก็ยังไม่ได้นะคะ หรือว่าเดี๋ยวนะ มิ้นอาจจะต้อง <laughs> ค่อยๆเอ่อขยับตัวเลนนะคะ ไปเรื่อยๆ ได้ไหม ได้แล้วค่ะ แต่ว่าสีมันดูแปลกๆไปนิดนึง เดี๋ยว มิ้นจะลองเอ่อขยับ เลนตัวนอกอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ได้ไหมเนาะ เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ กำลังดีถ่ายเลย พรุ่งนี้มะรืนนี้และทุกวันต่อจากนี้ฉันจะรักเธอเสมอ ว้าว การโกหก การโกหก ใครโกหก อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า อ่านี่เป็นรูปถ่ายนะคะที่เราถ่ายมาได้เมื่อครู่นี้เอง เดี๋ยวเราจะจับมาละลายน้ำอีกสักครู่หนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ แต่ว่าอ้าว ทำไมน้อง เอ้า คุณพ่อคุณแม่นะคะ กลายเป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ค่ะ นี่เป็นเรื่องโกหกได้ยังไง ไม่รู้ ไม่รู้ มิ้นก็เพิ่งมาเล่น ด่านต่อมานะคะ เป็นการสะกดจิต การสะกดจิตมีดอกไม้นะคะ สีน้ำเงินด้วยนะคะ แล้วก็มีตะกร้า โอเค เราสามารถเด็ดดอกไม้นะคะ จากข้างทางมาใส่ในตะกร้าได้ ซึ่งมินก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สิ่งนี้นะคะ เราจะเอามาทำอะไร แต่ก็เก็บๆมาก่อนค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ ได้แล้วค่ะ แล้วก็ต่อมา เอ้ย อ๋อ เราอาจจะต้องเอามาเผาไฟนะคะ ใช่หรือไม่ เดี๋ยวมินจะลอง นำดอกไม้นะคะ มาเผาไฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้เนาะ มินว่าไม่น่าใช่แล้วค่ะ เราอาจจะต้องเผาไปเรื่อยๆ แล้วก็ มันไม่ได้นะคะ ดูเหมือนว่าอาจจะต้อง เอ่อ รนไฟนิดนึงแล้วก็ดึงออกหรือเปล่า อ้าว อันนี้รนไฟนานไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองกันอีกสักรอบหนึ่ง รนไฟไปได้สักพักก็ต้อง ดึงดอกไม้ออกไปเรื่อยๆนะ อ้าว ดอกไม้น่าจะหมดตะกร้าแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามา รนไฟนะคะสักพักหนึ่งแล้วก็ เอาออกแล้วก็ค่อยเอากลับไปรนไฟใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อาจจะได้นะคะ ให้ดอกไม้ค่อยๆเล็กลงนะคะ มินคิดว่าอันนี้น่าจะใช่แล้วล่ะ เพราะว่ามินพยายามที่จะรนไฟนะคะ จนน้องถูกเผาละเอียดไปหลายรอบมากๆ อันนี้น่าจะใช่นะคะ เพราะว่าน้องเล็กลงเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยวเราจะลนไฟไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า จะผ่านพัซเซิลนี้ ได้แล้วค่ะ คล้ายๆกับดอกกุหลาบเลยนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่ไหม จากนั้นก็ เราจะต้องเอา อ๋อ ก็คือเอาดอกไม้นะคะมาตำค่ะ ตำ ตำให้ละเอียดนะคะ ตำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้องจะกลายเป็นผุยผงนะคะในที่สุด แต่จะว่าไปแล้ว เราจะเอาดอกไม้มาตำทำไมเนาะ ได้แล้วเนี่ย อาจจะต้องใช้ในพิธีกรรมอะไรหรือเปล่านะคะ อันนี้มินไม่แน่ใจ ภารกิจในครั้งนี้นะคะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แต่ดูเหมือนว่ายังจะไม่จบนะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คนที่จะทำสิ่งนี้ได้น่าจะไม่ใช่น้องแขนเดียวนะคะ อาจจะเป็นน้องตาเดียวก็เป็นได้ ฉันไม่ควรหวังอะไรตลอดหลายปีมานี้ อ้าว ของที่ระลึกอาจจะมีแบบว่าการเฉลยนะคะ ท้าย ท้ายบท ของที่ระลึกนะคะ ดูเหมือนว่า โอเค เรามีของคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่คิดว่าอาจจะต้อง ใส่ของคุณแม่นะคะ ไปในโหลขวา แล้วก็ใส่ของคุณพ่อนะคะ ไปในโหลซ้ายนะคะ เป็นของใช้เนาะที่คุณพ่อคุณแม่ใช้อยู่เป็นประจำ แล้วก็จบด้วยเส้นผมค่ะ สีทองน่าจะเป็นของคุณแม่ สีน้ำตาลน่าจะของคุณพ่อนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ที่คิดว่าฝั่งขวาน่าจะเป็นของคุณแม่นะคะ เป็นเพราะว่าไอ้ตรงสลักชื่อเนี่ยมันเป็นสีออกชมพูชมพูนิดนึงเนาะ สิ่งที่เคยบรรจุชีวิตของคุณ แต่ตอนนี้มันบรรจุความทรงจำของฉันที่มีต่อคุณ ว้าว การเต้นรำ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกเหมือนว่าการเต้นรำที่มินไป ดูมาคร่าวๆนะคะ ก่อนที่จะมาเล่น รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ อืม โอเคค่ะ เราต้องจุดไฟ จุดไฟ โอเค สองดวง แล้วก็จุดข้างล่างต่อใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ เออ น่าจะจุด น่าจะจุดแค่สองดวงเนี่ย เรียบร้อยค่ะ เป็นการเต้นรำ แต่ว่ายังไม่มีคนแสดง Holy shit What the heck ลักษณะของขาเรียวทั้งสองคู่เนี่ย ดูเหมือนว่าจะเป็นของ คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ย และแล้วนะคะก็มา ถึง ฉากที่คุณพ่อคุณแม่กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ ส่วนน้องตาเดียวก็กำลังเอ่อเขียนอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเนี่ย ซึ่งมินก็ไม่ทราบว่าเขียนว่าอะไร ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่น้องตาเดียว แล้วก็มีมือหลายมือมากเลยนะคะที่ รู้สึกเหมือนว่าพยายามจะไขว่คว้าเข้าใกล้น้อง ตาเดียวมากขึ้นเรื่อยๆเลย เดี๋ยวนะเราต้องทำอะไรนี้ อ๋อ เราสามารถที่จะดึงมือทั้งหมดนี้ออกไปได้นะคะ แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ มิ้นมีแค่สองมือนะคะ ไม่สามารถที่จะดึง ออกไปได้ทั้งหมดใน ระยะเวลาเท่านี้ มิ้นพยายามแล้วจริงๆ แต่ว่ามือมันเข้าใกล้น้องตาเดียวแบบ เร็วมากนะคะ ซึ่งมีหลายมือมากๆ ไม่ทันแล้วอะ ไม่ทันแล้ว ขอโทษนะ น้องตาเดียว อ้าว ทำไมเป็นเงาไปแล้ว น้องตาเดียว อายุโอเค คิดว่าอาจจะไม่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตาน้องตาเดียวนะครับ จากสีฟ้าน้ำทะเลเปลี่ยนเป็นสีแดง เปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ ในระดับหนึ่งเลยนะคะ คือเท่าที่มิ้น เล่นมาทั้งหมดนะคะ คิดว่า คิดว่า end credit น่าจะต้องขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ เป็นการสรุปเนื้อเรื่องเนี่ยทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่บทที่หนึ่ง มาจนถึงบทที่สี่นะคะ ที่มินได้เล่นไปนะคะ ประมาณ เจ็ด part รวม part นี้ ก็คือเหมือนว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย น้องตาเดียวกับน้องแขนเดียวเนี่ย จะเป็นเด็กแฝดนะคะ ที่เกิดมาเนี่ยไม่ครบ เอ่อ สามสิบสอง นะคะ ซึ่ง สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อตัวติดกันก็ต้องผ่าออกนะคะ จะได้ใช้ชีวิตได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ไปไปมาๆ เมื่อน้องตาเดียวกับน้องแขนเดียวเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นมานะคะ น้องตาเดียวก็มีความรู้สึกว่า ทำไมน้องแขนเดียวถึงดูได้รับความเอ็นดูจากคุณพ่อคุณแม่มากกว่า ยังไงก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นความน้อยใจ อยู่ข้างในลึกๆของน้องตาเดียวนะคะ ซึ่ง เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ รู้สึกเหมือนว่า คุณพ่อคุณแม่ของน้องแขนเดียวกับน้องตาเดียวน่าจะเป็นหนึ่งใน ลัทธิหัวปลานะคะ อันนี้มินไม่รู้นะ อันนี้มินเดาล้วนๆเลย แล้วก็ เหมือนว่าไปๆมาๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะจับน้องตาเดียวเนี่ยไปเป็นเครื่องสังเวยนะคะลัทธิหัวปลาแต่ว่า น้องตาเดียวเนี่ยหนีมาได้นะคะโดยการคิวคุณพ่อคุณแม่ จากนั้นก็อาจจะมีการคิวน้องแขนเดียวด้วยมั้งนะคะ พอน้องตาเดียวเนี่ยรอดชีวิตมาได้ก็เลยทำการฟื้นคืนชีพคุณพ่อคุณแม่นะคะให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่กลับไม่ได้ เหมือนเดิมอีกแล้วนะคะเหมือนว่าโดนสะกดจิตไว้ตลอดเวลา เลยอะไรประมาณนี้ละมั้งเท่าที่มินคิดนะหรือบางทีถ้าคิดกลับกันเนี่ยน้องตาเดียวเนี่ยอาจจะเสียไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะคะถ้า มีอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยสรุปท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรประมาณนี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ควรค่าแก่การจากลาแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าในเกมต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Have a great day ค่ะ